อ่ามาดูแหนนะคะ พร้อมขายแล้วกะละมังนี่ค่ะ อ่า พร้อมขายแล้วนะ อ่าดูนะคะ นี่เห็นไหม อันนี้พร้อมขายแล้วค่ะ อ่ากำลังเก็บใส่ เดี๋ยวนะ มันไม่ไหล เดี๋ยวเอาใส่เข่งค่ะ อ่า เดี๋ยวใส่เข่งนะคะ อันนี้คัดแหนเป็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีแหนเป็ดเลยค่ะ นี่เรียบร้อยแล้ว คัดแล้วเนี่ยค่ะ อ่า เห็นได้เลยว่าไม่มีแหนเป็ดนะ นี่ไม่มีคัดให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะคัดทิ้งไว้เนาะ โอเค เดี๋ยว อันนี้ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเอาขึ้นขายได้เลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ไม่มีเศษแหนที่ ที่เน่าเปื่อย ไม่มี เพราะว่าอันนี้เป็นคัดที่แข็งแรงหมดแล้วค่ะ โอเคนะ หนึ่งกะละมังนี่ก็ได้เยอะพอสมควรนะคะ เนี่ยเราจะเห็นนะคะ นี่ เดี๋ยวนะ นี่ นี่ รากก็จะแข็งแรงนะ รากเยอะแข็งแรงค่ะ แล้วก็ไม่มีแหนเป็ดค่ะ แหนเป็ดไม่มี โอเค วันนี้ก็มีหลายออเดอร์นะคะ อ่า วันนี้ทำคนเดียว น้องเดเนียลไม่อยู่ <laughs> น้องเดเนียลไม่ได้มาช่วยค่ะ อันนี้ก็เก็บได้ได้ละ เดี๋ยวก็จะต้องเก็บอีกสองเข่งค่ะ อ่า รวมเป็นสามเข่งที่จะต้องส่งวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย